สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับวันที่ 16 มีนาคมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ทางประเทศไทยนั้นได้ทำการเปิดจองเครื่อง PlayStation 5 แบบ Walk-in นะครับในครั้งที่ 3 ของปี 2566 กันแล้วนะครับ ซึ่งตัวผมเองนั้นก็เลือกที่จะลงพื้นที่ ย่านใกล้บ้านที่สุดนะครับ นั่นก็คือตัวห้าง central พระราม 3 โซน powerbuy นั่นเองนะครับ เพราะว่าในรอบที่แล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆ คนบอกเลยนะครับว่าห้างนี้แหละ ที่จะมีการซื้อเครื่อง PlayStation 5 ได้ง่ายที่สุดในโซนของกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็ลงพื้นที่แบบชิลๆเลยนะครับ ไม่ได้แบบ ไปก่อนล่วงหน้าเลยนะครับ ก็เรียกว่าผมมาถึง ห้าง central พระราม 3 เนี่ยประมาณ 10 โมงนิดๆแล้วนะครับ 10 โมงนิดๆแล้วก็ต้องตกกระจายนะครับกับโซน powerbuy ที่เมื่อผมมาถึงนั้น ว่าตัวคิวในการจองซื้อเครื่อง PS5 นั้นค่อนข้างโหลงเหลงเบาบางมากเลยทีเดียวนะครับ ก็เรียกว่าชิลๆเลยนะครับ ไม่ต้อง วิ่งอะไรให้เหนื่อยนะครับ มาเดินแบบชิลๆก็ในตัวชุดที่ทางห้าง powerbuy เขาเอามาจำหน่ายตัวเครื่อง PS5 นั้นจะเป็นตัวชุดพ่วงตัว Joy Controller 1 ชิ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวชุดพ่วงที่ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับ ก็เรียกว่าถ้าคนที่อาจจะใช้ตัว Joy Controller ตัวที่ 2 อยู่แล้วก็คงจะ happy นะครับ หรือว่าถ้าคนไหนมองแล้วว่าไม่ได้มีความจำเป็นจะใช้ตัว Joy Controller ตัวที่ 2 เลย ก็อาจจะเอามาจำหน่ายในตลาดมือ 2 นะครับ อาจจะยอมขาดทุนในราคาสักประมาณ 400-500 บาทนะครับ ก็ถือว่ายังมีคนที่ต้องการอยู่นะครับกับตัว Joy Dual Sense นะครับ ก็ถือว่าเป็นชุดพ่วงที่ โอเคเลยแหละนะครับ โอเคเลยแหละ แล้วก็ตัวห้าง powerbuy นั้นก็มีจำหน่ายอยู่ที่จำนวน 15 เครื่องนะครับ 15 เครื่อง ซึ่งตัวผมเองก็เฝ้าสังเกตการณ์ที่โซน powerbuy ห้าง central พระราม 3 เนี่ยเกือบเกือบ 1 ชั่วโมงนะครับ เกือบเกือบ 1 ชั่วโมง ก็ได้พบเจอกับเกมเมอร์รุ่นเก่าเลยนะครับ รุ่นเก่าเลยนะครับ กับพี่เสิร์ชเนี่ยก็คุยได้อรรถรสออกรสออกชาติมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวก็ ถ้ามีตัวเรื่องราวของวงการวิดีโอเกมตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะมีการได้พูดคุยกับพี่เสิร์ชแล้วก็เอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ก็ผมคอยเนี่ยที่โซน powerbuy เนี่ยตั้งแต่ ตอนมาถึงเนี่ยประมาณ 10โมง10 นาทีนะครับ จนถึงประมาณ 11โมง10 นาทีก็ตีไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ปรากฏว่ายังไม่มีใครที่มาต่อคิวเพิ่มหลังจากที่พี่เสิร์ชมาเลยนะครับ ก็ ถือว่าสถานการณ์ในการจองซื้อเครื่อง PlayStation 5 ในประเทศไทยในโซนของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็พอที่จะเริ่มฟันธงได้แล้วนะครับว่าเกมเมอร์ต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะได้เป็นเจ้าของตัวเครื่อง PS5 น่าจะครอบคลุมเกือบเกือบ 100%กันแล้วนะครับ เพราะว่าตัวเครื่อง PS5 เนี่ยยังมีเหลืออยู่อีกเกือบเกือบ 10 เครื่องเลยนะครับ ตอนที่ผมออกมาจากโซน powerbuy นะครับ ดังนั้นก็เป็นสัญญาณที่ดีแล้วว่าเกมเมอร์ชาวต่างจังหวัดนะครับ เกมเมอร์ต่างจังหวัดเนี่ยก็อาจจะถึงคิวของพวกท่านแล้วนะครับ ที่จะได้เป็นเจ้าของตัวเครื่อง PlayStation 5 กันได้แล้วนะครับ เพราะว่าในรอบนี้โซน powerbuy เนี่ยก็มีการเปิดจองซื้อ ตามต่างจังหวัดต่างๆนะครับที่ไม่ได้เปิดจองมาไม่ว่าจะเป็นจังหวัดขอนแก่นหรือว่าจังหวัดภูเก็ตนะครับยังไงเพื่อนๆก็ส่งข้อมูลมากิ้งก้างกันได้นะครับว่าการจองซื้อครั้งแรกรอบนี้ของต่างจังหวัดเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับแต่ในกทมเนี่ยยอมรับเลยว่ามันไม่ได้เป็นสินค้าที่หายากแล้วนะครับกับตัวเครื่อง PlayStation 5 นะครับส่วนในครั้งต่อไปนั้นจะมีตัวข้อมูลอะไรมาอัปเดตกับสถานการณ์ของตัวเครื่อง PS5 กันบ้างผมก็คาดว่าประมาณวันที่ 20 นะครับ 20 มีนาคมนี้เดี๋ยวเราต้องลองมาดูกันว่า Sony Store ที่สาขาสยามพารากอนเนี่ยจะมีการอัปเดตหรือว่า renovate ใหม่ มีโซนอะไรที่เพิ่มเติมหรือว่ามีการจำหน่ายเครื่อง PlayStation 5 แบบเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับกับการเปิดตัวในวันที่ 20 มีนาคมนี้นะครับก็จะเอาข้อมูลตรงส่วนนี้มาอัปเดตให้เพื่อนๆทราบกันนะครับส่วนในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปตัวนี้ไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ